สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ติดตั้งระบบ
การ
off grid ไปแล้ว เราต้องการที่จะเพิ่มนะในส่วนของมิเตอร์นะครับ เพื่อที่จะดูว่าผลิตได้เท่าไหร่นะครับ เราสามารถติดตั้งตัวมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ เริ่มต้นจากพัดลม นะครับ อย่างในตอนนี้นะครับพัดลมตัวนี้นะครับ ก็จะกิน ใช้พลังงานนะครับเนี่ยภาพรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.25 แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ก็น้อยมากๆนะครับ หรือประมาณ 60 วัตต์นะครับ เราก็จะเห็นได้เลยนะครับ พอถ้าเราอยากจะรู้ว่าใช้พลังงานทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ มันก็จะมาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ นะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูของไดร์เป่าผมนะครับไดร์เป่าผม
จะเป็นในส่วน
1,400 วัตต์โอเคครับเรามาดู นะครับ นี่ครับ 1,400 วัตต์นี่นะครับคือที่5ตัวนี้พลังงานจริงที่กินอยู่ก็จะอยู่ที่ 1,265 วัตต์นะครับ หรือว่าง่ายๆก็จะเป็น 1.2 หน่วยนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้บิลก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จำนวนหน่วยพลังงานก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากที่มีการใช้งาน ปิดก็จะหยุดนะครับ ในส่วนของตัว
Protector
โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็จะกินกระแสอยู่ประมาณ 0.0 นะครับ 0.06 นะครับโดยประมาณผมนะครับ
ของไดร์เป่า
ทดสอบให้ดู นี่ครับ 1,400 วัตต์ ปิดนะครับ ไดร์ร้อนนะครับ ตัวนี้เคลมไว้ว่าอยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับ ครับ 2,000 วัตต์ นี่ครับหน่วยจำนวนหน่วยที่ใช้งานนะครับ สว่านก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้หมด นี่นะครับ นี่เป็นโรตารี่นะครับสว่านโรตารี่ โอเคครับก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มแล้วก็ต้องการจะรู้ว่าเราใช้พลังงานไปทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ ตรงนี้จะบอกอยู่นะครับว่าเป็น กิโลวัตต์อาวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไปแค่ 0 2 กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไม่ถึง 1 กิโลวัตต์เลยนะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Wi-Fi นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ Set Zero ได้นะครับก็เดี๋ยว
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่จะให้เราทางเราประกอบให้นะครับ ก็เราก็ใช้ในส่วนของตู้เหล็กนะครับ KJL นะครับ แล้วก็ประกอบให้นะครับ ลักษณะนี้ใส่ terminal ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้ครับ ส่งฟรี ขอบคุณครับ